อาชีพครูเป็นอาชีพหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้อาชีพใดในโลกนี้ เพราะเปรียบเสมือนเป็นผู้สร้างปัญญาให้แก่ศิษย์ในการนำไปใช้ดำเนินชีวิต ดังคำกล่าวที่ว่า ครูคือแม่พิมพ์ของชาติ แต่เมื่อพูดถึงครูคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงคนที่ยืนถือไม้เรียวคอยไล่ตียามไม่ตั้งใจเรียนหรือไม่ทำการบ้าน และตอนนี้มุมมองต่อครูกำลังเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ เมื่อมีครูสาวสุดฮอตอย่างศศิวิมลอนุเศรษฐพงศ์หรือครูอ๋อที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ จากบทบาทครูสาวพันธุ์ใหม่ จนใครๆต่างอยากสมัครเป็นลูกศิษย์แม้ว่าภาษาอังกฤษที่ครูอ๋อสอนนั้นจะดูเป็นสิ่งที่น่าเบื่อสำหรับคนไทย หากพูดกันอย่างตรงไปตรงมา ครูอ๋อพูดถึงรูปแบบการสอนของตัวเองที่ต้องสร้างความสนุกสนานแก่ผู้เรียน และมีความรู้ไปด้วย ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นเช่นเดียวกับหน้าตาที่จัดอยู่ในขั้นน่ารัก จนกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์
นักเรียนเขามาเรียน
ค่ะก็คืออ๋อจะเน้นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะก็คือ เป็น educator กับ entertainer มาผสมกัน ก็จะเป็น educator หรือว่าผู้ที่ให้ความสนุกสนานพร้อมๆกับผู้ที่ให้ความรู้ไปด้วยคืออ๋อเน้นเรื่องความสนุกแล้วก็มีความสุขในการเรียนค่ะไม่ว่าความสุขของนักเรียนจะเป็นอะไรเนี่ยครูอย่างเราเนี่ยก็คือจะปรับตัวให้ได้ค่ะเพื่อที่จะตอบสนองนักเรียนใช่
อันนี้คือนี่คือเป็นวิธีการคือเราใช้ทุกที่ใช่ไหมในการสอน
ใช้ทุกที่ใช่ค่ะแต่ว่าเราต้องเจาะก่อนว่านักเรียนสนใจอะไรอะไรคือความสุขของเขาต้องหาให้ได้ก่อนค่ะ
ส่วนในเรื่องภาษาอังกฤษของคนไทยที่อยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วงนั้น ครูอ๋อในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษ ให้มุมมองว่าอย่างน่าสนใจว่า สิ่งแรกที่ต้องทำคือการปรับเปลี่ยนทัศนคติให้ได้
ปรับทัศนคติก่อนเลยเป็นอันดับแรก
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆก็จะมาเองเพราะว่าคนเราถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วอ่ะมันอยู่ที่เรื่องแรกคือเรื่องทัศนคติก่อนถ้าเรามีความคิดที่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้ยากเกินไปขนาดภาษาไทยเรายังพูดได้เลยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งท่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราแค่ใช้บ่อยๆแค่ฝึกฝนบ่อยๆก็จะพูดได้เช่นกัน
อาคิด
ที่กล่าวมานี้เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของเธอที่นอกจากหน้าตาจะน่ารัก มีความสามารถ แต่ยังซ่อนมุมมองความคิดที่น่าสนใจเอาไว้อีกด้วย สำหรับในตอนหน้านั้นเราจะไปฟังความคิดเห็นของครูอ๋อในเรื่องการศึกษาและสังคมของไทย ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ เอกพัฒน์ เชิดธรรมธร ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน